เถิดเราขยันเลยนะ
เอาพี่น้องกำลังเกียม เสียมชวนเกียมล่อไป คนหินแห่ ทางบ่าวโอลีนี่
ไว้เถิดเลย
หาจ้าง อาเทิดบ่
นี่นะเถิด
แม่น
Channel
หาเทิด หาจ้างงานบ่าวเทิด Channel ว่าซั่น ให้เพิ่นนี่ ไปคนหิน
หากันแล้วเนาะคนเฮาบัด
บ่าวเทิดเราดูได้พี่น้องเอ้ยเราบ่เกี่ยงงานค่ะว่าอันงาน นักเอาเบาสู้ เราว่าหน่อยลายราคามันบ่
เอารถไถแก้ไม้ลำเดียวนะพอดี80ปลาย รถ
โอ้ย
เอาบัดนี้พี่น้อง เดินทางไปเบิ่งกองดินแห่พี่น้องเอ้ย ทาง บาโอลิเพิ่น จ้างหาจ้างตากหา บ่าวเทิดนี่ให้ไปยู่ดิน แห่ ไปไว้บอน การสร้างเฮือนครัวของป้าออด นี่แหละพี่น้องเอ้ย กำลังเดินทางไปอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ลายหูลายตาแล้วนี่ฮะ โทรศัพท์กับบ่มีกันสั่นพี่น้อง <laughs> โอ้ ขอโทษเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมถ้าว่าลายหูลายตาก็ดี ตอนนี้ก็ทางทีมงาน มาฮอดแล้วตอนนี้ยังบ่ได้มีการเคลื่อนคน ตั้งแต่อย่างใดพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ได้ว่าได้คุยกันว่าสิเอาสลกสะเล็งมาตอนนั้น
ถ้าเต็มแล้วครับ
เราอาจจะมีทางลัดไปนั่นเราอาจจะมาหาทางเนาะ
ยังยากแล้วไปวะ
บ่แล้ว
คือยังบ่ได้ขนจักดีบ่นี่
จ้า ท่านก็บอกให้เทินมาขนแล้วเนาะ
นี่พี่น้องมีแต่ยุบชุกไป
คือว่าตอนนั้นคือว่าสิเอาซาเล้งบ่
เจ้าเล่งบ้าบ่น่ะบ่เห็นเดี๋ยวนี้ไปยากนะ พิษกันตะพื้ตะพื้อยู่
โอ้ยเพจะหน่อยถ้าเร่งเพิ่นเพอีกให้สิยากเนาะ
พิษกันตะพื้ตะพื้อยู่พี่น้องเพิ่นนะเฮาบ่อยากเกี่ยวของซะ
ก็เลยจ้างไอ้เทิดสบายกว่าเนาะ
แม่น เฮาบ่อยากไปพิษร่วมกันพิษอีกเฮาอยู่ซื่อๆเฮายังอุกไว้ละ
แม่นเอาให้เทิดสุกไป
เรามีวิธีแล้วดอกเนาะ
แม่น
ใช้เถิดมาแล้วบ่
เดี๋ยว มาแล้ว
เรากำลังมา
ไปเป็นนี่เราสิว่าแล้ว บ่ได้เราดูได้เถิดแล้วแข็งแรง
แม่นให้เราสุกไปก่อนพี่น้องเนาะ เพราะว่านั่นก็จังว่ากันอีกเทื่อนึง
เอาล่อสองอัน พอเว้าอะไรก็ให้เมียเรามาสวนเนาะล่อต้องสองอันเนาะ
เออเราสิชวนอยู่บ่ล่ะไปเกี่ยวข้าวเมื่อวานนี่เราก็ยังเงิน
บ่เรายังเครียดผัวเราบ่ยาก
แล้วบ่ยังเครียดอยู่มื้อนี้ก็บ่เห็นปากนะแต่ว่าข้อยขึ้นไปเอามีให้เรากินอีกเราก็บ่ได้ว่าแนวใดนะมาแล้วอ้ายว่าซั่นนะ
เท่านั้น
แม่
<laughs> ละงอกเรางอนบ่เทิดนั่นแหละ
แล้วลงเราก็ลงไปคุดจิรอจิแลไปตามภาษาเรา
ที่แรกก็มีบาท
จิแลจิรอ
จิโลจิเล
มันมีรถไถช่อนกับรถไถนะ
ไอ้ส่วนเส้นรถไถนี่ง่ายเอาแค่สองรถ
คันว่าช่วงใช้รถไถนี่ประมาณ3รถเนาะ
สองรถสามรถสองรถเท่านั้นล่ะ
2รถมันสีนักโพด3ข่อยว่ากองใหญ่เดี๋ยวได้พอน้องแผดเด้นี่ บ่เทิดเราหากันมาฮอดโค้งหนึ่ง
เออ
เพราะว่าอันนี้มันโค้ง2แล้วก็มีโค้ง3
พอแล้วอยู่นี่
โค้งสุดท้ายได้นี่
บ่ยังมีอีกโค้งลัดลงไปเฮือเราอีกโค้งหนึ่ง
โอ้ นี่เด้พี่น้อง
บางทีเราอาจจะมีทางลัดลงไป
เพิ่นฟ้าวโค้งพอดีปกติคันเพิ่นแล่นมันโค้งปึ๊บมาพี่ได้อยู่แล้ว
บ่ได้บ่ลิไปพูดมันยังโมมแล้วค่อยว่า
บ่อันนี้มันหนอง
แม่นบ่
พอ
บ่คันว่าเรามาช่วงนี้นั่น
อันนี้นะมันหนองเก่า
สิโอเคอยู่เนาะ
กำลังถมนะมันม้วน
เออ
มันโหนน้ำหนอง
มันเป็นหนองเก่าเพิ่นว่า
ถ้ามันบ่แม่นหนองกับมันบ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเฮ็ดหยัง กับเราแล่นค่อยเด้มันอยู่ในทางโค้งแล้วเราค่อยคันตอนช่วงได้ช่วงก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ
แม่นแม่นแม่น ถ้าว่าได้ช่วงไหนก็บ่เป็นหยังอันนี้
เปลืองเด้เปลืองคน
กำลังเข้าโค้งกำลังอันนี้โค้งก็เลยปล่อยแน่ก็เลย อ๋ออันนี้คอกงัวเขาเจ้าเนาะ
นี่บ่
โอ้เห็นโล
อ้าวมีหนองน้ำพร้อม
งัวกินน้ำเด้
หรือว่าลงทางนี้ก็ได้วะ
บ่ได้ ไปตรงนี้ยังไกลกว่าลงไปพุ่นในกลุ่มขามป้อมผม
ไกลกว่า ผมถามป้อมีผู้มอง
บ่โกกับป้อมบอลเฮา เอาพุ่นเนาะ
หลุมเพื่อนป้าออด
แม่นมีทางลงไปฮอดขึ้นไปออดทางโค้งเลย บ่เทิดมาฮอดแล้วพี่น้อง
เดี๋ยว
อยู่พี่ได้ดิน ใครเทิดลงเงาแล้ว
แม่นบ่โค้งหนึ่งนี่ โค้งนี่ว่าจะว่าโค้งของงัวน่ะ เป็นจังได๋นี่บ่เทิดนี่ เด้กองดินน้อยน้อยบ่ใหญ่กะ
เจ้ามึงเจ้าน่ะเนาะ เนี่ย ฮะ
หลายกว่าของบ่เทิดอีกบัดนี้
มันรถใหญ่
เป็นจังได๋ครับบ่เทิด
มาลองลงไปแล้ว
บ่เทิดว่ามันหลายโพดบัดนี้เฮ็ดจังได๋บัดนี้
บ่ได้หลายโพดเราบ่ได้เว้าเนาะ
หลายกว่าของเรา นะว่านะ เอาเลยบ่นี้นะ เอาเลยหลายก็เอาเลย
เห็นแล้วงานแล้วพอน้องแพทย์เลย
สุดยอดอะลี เนาะ สุดยอดสุดยอด
ส่งขายาวก็ส่งขายาวเดียวนี่บ่อยเถิด ขาดเลยนะพี่น้องส่งเถิด
ขาดแต่มือปืนกับไพ่พุ่นว่านะ
ขึ้นก่อไผ่
แม่น
เมีย หาลี่
ไม่หลายเลยเกิดแล้ว จางซอยเพิ่นไปแล้ว
ปวดและซาวนี่เนาะ
30เนาะ
คือว่าซาวป่าย
ไปสำรวจทางก่อนรถแรกนี่นะเถิด
นักบ่เถิด ข่อยล่มเลยข่อยสุกตอนนะ
นักเติบแล้วดินเนาะ
รถจอดไว้
หินแห่
แม่ปะ
เรายังไม่ถอยแล้วเนาะ
บ่เทิดอยู่หินแห่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ มาสำรวจกวดกาเบิ่งทางก่อน ก็ได้เที่ยวแรก ไกลเติบ ก็ฮอดพุ่นก็ได้อยู่50 เมตร ทางวัดมีแต่ขุมมีแต่คูมันเนาะ ว้าคูมันนี่ดังอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ยุกเยกยุกเยกลายหูลายตาแหละนี่ฮะ คูมันหลายทางก็ดี
ไปน้ำมูกมันนะ เออไปรถไกลด้วยเถิด
ไกลไกลไกล
บ่เทิดเมื่อยกินเบิดแล้ว
สีไหมบ่อันสี
แปลงบ่
นี่พี่น้องเอ้ย เมาลิ สีมันคืออยากออกสีอันนี้
ทะเลล้ำ
เอาชีไปเลยแม่ชาจะ
เอาลักษณะสีตัวนั้นน่ะโตทั้งกลางน่ะ
สีตัวนี้บ่
มันบ้านแห้ง
ว่าท่าแม่คาง
มันยังออกสีตะหมูเนาะ
แม่สีตะหมูน่ะ ไปสีนี่แล้ว
สีไหมเนาะ
ผาได้สั่ง
งามอยู่เนาะพี่น้อง
สีกระป๋องมันน่ะแหล้ว
บ่
บัดนี้มันแบบมันสีนี่มันสีกลมกลืนกับน้ำมันเราจึงสิพาเบิ่งน้ำมัน
โอ้
ครับบ่ท่านได้ไปชม
มารับอีกภาคสอง
ฮะ
เลย
บ่ท่านได้ไปชมน้ำมันบ่เนี่ยฮะ
ไป เบิ่งพี่น้องสีมันคล้ายๆนี่ สีน้ำมัน งานเบิ่งด้วยเถอะ ไปเด็กไข่ไปอยากเบิ่งเด้ สีน้ำมัน โจ้ ต้องเอาใหญ่ๆแล้วเด้อ นี่พี่น้องเอ้ย
ทนมันสมทินเนอร์
ทินเนอร์บ่
ผสมทินเนอร์สีผสมทินเนอร์สีผสมน้ำมันก็ได้ถ้าเราบ่มีทินเนอร์ก็
ไปผสมได้ก่อน
บ่แม่นดอกสี
ไว้ดมทินเนอร์
ผสมน้ำเนาะ
เจ้าไปชมเบิดมันก็บ่ได้ดมแล้วทินเนอร์ไว้ดม
คันว่าสีผสมน้ำนั่นคือว่าสีเทปูนอันนี้เขาเทไม้ต้องผสมทินเนอร์ผสมน้ำมัน
เอาเถิดเลยนู่จังหน่อยให้เอ้า เตรียมปลาออดได้แล้วเนาะ
ของฝากป้าอ๊อด
ของฝากป้าออด
ปลาออดกับสร้างแล้ว
ป้าอ๊อดกับ
แปลนเบิดบัดนี้อ่านว่ากกไม้กกตอกต่อไม้แถวนี้บ่ได้ยังบัดนี้
แต่เลี้ยวหลัง
พอแพทย์ได้นี่เลือกให้นี่เลือกคำไพ่บ่เลือกให้นะ
บ่อยากปานใดนะ
บ่าวกับไพ่
แม่นข่อยเลือกเอาตัวดีชุดให้
ที่บทครบบ่นี่แค่นี่
ป้าออด แค่หางโคตรเดียวหลังได้เพราะว่าเดียวหาพ่อน้องแพทย์ชื่อให้ดีแท้ว่าซั่น
เออเอาให้ไปเถอะ เอานี่ ไปเด้อบัดนี้
บอกให้เบาลิเนี่ยเป็นคนชื่อนะคนต้องแผด
เบาลีเนาะ
นะ
พ่อน้องแพทย์เป็นคนถือมา
จูดี้เด้อเพิ่นชื่อให้เด้อ
เลยอ่ะ ใจละลาย
ไว้ให้สร้างใช้กับเจ้าใช้ล่ะ
ข่อยเลยเลือกตัวดี
ใช่เนาะพ่อน้องแพทย์
ข่อยเลือกตัวดีให้ป้าออดให้ป้าออดคิดฮอดว่าบ่าวคำไพเลือกให้ตัวคักอะลี
นี่หมักซ้อนนี่หมักซ้อนนะบ่หมักซ้อน
ก็เลยเลือกตัวแข่หางงวก
สร้างเพิ่นมีอยู่เนาะ ให้เทิดไปนี่
หางงวกขึ้นหลัง หนุ่มรอบ่หลายก็มาลงมือแต่เช้าอะลีนี่พี่น้องเอ้ย
หลอกว่าเจ้าอยู่หรอก
แม่น
ว่าแต่เราหลอกบ่หลาย
แม่นอยู่
มาลงมือ
รอบทเอ้าเรายังบ่ได้เมีย
ลงมือปอกลอก ลงมือปอกลอก
ปอกลอกเกือบไม่ออกให้มันงาม
ได้มาม่าสองห่อใครกูเจ้าอยู่เจ้าได้ห่อหนึ่ง
<laughs>
หลอกบ่หลายหลาย
หล่อบ่หลาย
อ้ายรอบ่หลายว่ะ
แต่บ่หลายใจ
มีมีบ่มีมีบ่
คือใครคนนั้น
ต้มแล้วเนาะขมีเนาะ
อยากกินมีได้นี่อยากกินมีป้าอ้อย
มีหมดเลย
ครบแล้วบ่อันนั้นน่ะครบมือแล้วบ่กินได้แล้วบ่ในภาคควันน่ะ
นะ
มื้ออื่นมันบ่
มือ
อ๋อบ่าวคำไพเตรียมซื้อน้ำแข็งมาแล้วเนาะ ก็จะมากินมาฝาก
ปอกเอาไปนี่สบายเนี่ย
แล้วก็มันจำเป็นก็ได้เขียน
ปอกเอาไปสิ
ออกกันแล้ว
อ๋อ
ปอก
เจ้าค้อนมาตุบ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 
เป็นหยัง เขียนมาแล้ว
ขวางเลยบัดนี่
นั่นน่ะ
โอ้โห
รอยู่บ่มีบ่รอยู่
นี่ค้อนใหญ่
เราอยู่กับวิธีเรา
พันเอาออก
โอ้
เธอเราเอาค้อนแล้วเจ้า
บ่เธอเราค้อนตีตับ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 โล
โอ้ยเอาผ้าก็ได้อยู่สอบก็เปิบออกมาหน่อยเถอะเนาะ
ภาคได้คือกัน
ผ้ามันยังเบาอ่ะ
สองเสา
ค้อนตี
ทุบทุบบุญดึงออก
เออสุบคว้าเองมัน
ดีเจ็บท้องได้เปลือก
รู้ออกไป
แช่น้ำกิน
ตัวจิ๊กนะ
เปลือก
ดีอัน
ไม่น้ำเกี้ยงกินเนาะ
ดีเป็นพ่นเป็นพดเป็นฟืน
เปลือกเสื้อคน
มันลายหมอ
เปลือกจิ๊กนี่ก็ดี
ฟังว่านี่มัน
ดีไปว่าเป็นตุ่มเป็นผื่นเป็นอย่างแล้วเขา
เอาเถอะกลับเลย
หมอไปอยู่หิน
อย่าแก้แพ้ได้นะดีนะ
ตัวนี้
อยู่หินบ่เจ้าฮะ
ก็
เออ
บ้านเขาจะใส่ตัวนี้
ไปแล้วอยู่หินมาให้
หลายรถอยุดเลย มารถไทยรถคนกูรถไทยรถ
มันนับชาว30
กว่าเนาะ ประมาณ50
เบิ่ง แล้ว จังสิให้พ่อแพทย์อยู่ช่วยเนาะ
บ่ต้นใบต้นแรกต้นนั้น3-4
เออคักไหม
โมงก็เขารอสากไปอยู่
อยู่ช่วยเด้อ
ก็ได้
ให้ป้าอยู่ช่วยเนาะ
เออ จะต้องถามแล้วว่ามันอยู่บ่
อยู่บ่ป้า
อยู่แล้วแนวของตัวเองเนาะ สิไปนิ่งก็ได้
เดี๋ยวนี้ไอ้เธอหลายแล้วจัดการจ้ะ ไอ้เธอเราไม่ได้อ้อแอกับเจ้านะ
เอ๊ะ
มาพ่อน้องแพทย์ ไอ้เธอเราอ้อแอแล้ว
เราเอาลิ้นแล้ว มันอยู่ใส่ลิ้นหินฮะ
ฮะ
มันอยู่ลิ้นหินแล้วมันเอาอะไรนะ
เราอยู่แล้วเราอยู่ บ่เธอเราไปเด้
อยู่หินแล้วไปนะ
รสชาติกระจก อากาศไม่ช่วย หนุ่มรอก่อน
เด้เบิ่งแล้วเห็ดด้วยฮะ เอาเป็น
เออ
เดี๋ยวขอติดตั้งกล้องไว้นะ
สุดยอดแล้ว
เป็นได้เปล่าดิ ทำเอาง่ายกูวะ
ครับ
โอ้
แล้ว
บ่าวไพ่กับไวนะ จับฉีกขวกไป
เด้
วิชาการของแต่ละคนนี่บ่คือกัน
แค่หน่อยแล้วว่าทางมาเลยเป็นหมื่นเฉา
มันแน่เราถากนะเผื่อว่าง่ายพวก
สมัยเป็นบ่าวแล้วถากผู้เดียว
เพราะสมัยตะกี้เราถากเสานี่ได้หลายหลังเฮือนแล้วข่อยว่าตะกี้บ่มีอัน
ถักเป็นเรียบเนาะ
เป็นเหลี่ยมเอาควรถากตะกี้เห็นบ่บอกกับไผ
ลายร้องเดี๋ยวเบาดีกว่าขวาชิมูอีก
บ่ลองว่ามึงอยู่ถากมาตะกี้ฮะ
คันสินับกับมันจับบ่ได้มัน
มันเฮิงดูว่ามันหลาย
เหิงมันเหิงมันเหิงบ่แม่นมันลายดอกหักศิลานี่ก็ลายอยู่แต่มันเหิงกันได้สำคัญกะ
เออโดย
บ่าวไพ่แล้วรุ่นเฮ็ดเกียนเฮ็ดหยังผู้ได้พี่น้องเอ้ย
พอแพ้เจ้า ไปออกแบบดูเอาความสูงเท่าไหร่
ไหนไปออกแบบ
เออ มันอยากต่ำโพดของไอ้เทิดนะ มันอยากต่ำโพด
ชุดเช่าเขานี่แล้ว เช่าจังเม็ดนี่
โอ้ไปทั่วที่ เนาะ
ประมาณจะเขา3 เมตรเลย
เช่านะ
เจ้า3 เมตรข่อยว่า
หัวประมาณจะเขา3ถูกแล้ว
แต่เอาแม่แม่จะมี
เจ้ามันโอเคแล้วจำเนี่ยเนาะ
มันได้แล้วเสาฮะโอเค
โอเคไหมโอเคยัง โอเคไหมชอนเอาช้อนไม่เก่งบ่
เอาญาติแบบว่ามืออื่นผู้เขาจังได้ไหมนะพอเขาอยู่เชโน่เนาะ
แม่เราก็บอกว่าเป็นมืออื่นเด้อใหม่ แต่คือสิบ่มืออื่นหลายมือดอก
มืออื่นแล้วเราว่ามืออื่นคือมืออื่นหรอก
บ่เวียดนี่เพิ่นหักษาคำเว้าอยู่เลย
รักษาคำเว้า
แมน
เพราะว่าเราเฮ็ดเองนี่เราบ่ได้ให้ลูกน้องเนาะ
แม่
อันนี้คาว่าเรา คือตัวที่เขาไปสั่งนั่นแหละ ลูกน้องไปส่งหันส่งนี่ลายบอดไปเลย มันได้ซ่าเนาะ
แม่น
อันนี้เราเห็ด อย่างเรารถ
เพิ่นก็กล้านั่นอยู่เพิ่นว่าการจะได้ส่งอยู่ดอกอันนั้นควรเอาไปสร้างกันแต่ว่ามันมาบ่ทันเนาะ
แม่น
เพิ่นเรียกหลายเด้
แม่นมันหลายทางไปแล้ว
หลายบ่ได้หรอกเขาต้องรับปากแล้วมันดีเล่หลายก็บ่ได้
แม่นหลายเทื่อหลายก็
รับปาก 10 โมง 10 โมงมื้อใหม่ยังบ่มาอยู่นะดีเล่โพด
10 โมง3เทื่อยังบ่มาบ่
แม่นเวลาไผก็มีค่าคือกันเบิด
นี่พี่น้องโอ้
ไอ้หล่อฉลาดบ่
รอตลาดรอ
ตลาดน้อยหนึ่ง
เฮ้ย
ตลาดหลาย
นะพี่น้องบาดนี้เนาะสำหรับคลิปนี้
สลัดโบราณเนาะ
ขอตัว
ตลาดโบราณ
สลัดโบราณก็เอาแล้วใครกลัวบ่สลัดนะ
ฝากที่ฝาก
โอ้โห
ไปตลาดแล้ว
ได้
ไปแก้นี่กูนี่นะครับกูนี่ ย้อนหัวกูนี่
ยุ่งบ่
เจ้าพากันล่มทั้งรถจักร
อ๋อแก้ทั้งหลังเอา
เจ้าอย่าเฮี้ยนเฮ็ดจักเทื่อนะ
นี่นะช้อนแล้วย้อนไปย้อนหัวไปนี่
อย่างเงี้ย
ช้อนทั้งหลังปีนหน้าขึ้นหลัง
บ่ เจ้า ลองจับชุบ
มันบ่ได้ดอกนั่นน่ะ
เจ้าลองจับเบิ่งล้อหนึ่งก่อน
จับครึ่งดอกธรรมดายิ่งยากแล้ว
เอาเลยเอาเลยไป
อย่าว่าบ่นี้
มันเมื่อยแล้ว
คอยพับ
ขนาดล่อสองตีนใครกว่าเนาะ
เจ้าแล้วจอง
เจ้าลองจับลงเบิ่ง
ย่อยู่สองตีนขึ้นเก้านะ
ขนาดเขาจับไปล่อเขาตกไปมันยากไปมันยังล่มได้ ไปขี่รถจักร บ่ได้บ่เลย
สองคนนะ
สองคนสาม บางคนมันตอบบ่ได้
บ่ได้ให้เราเฮ็ดผู้เดียวดอกข้อยก็ยังเสียซอยคือกัน
เนาะ ไข่ แต่อยู่ใกล้ของเฮาดีกว่านะ เนาะแต่ว่าไก่ส่งลง ล่อหนึ่ง
เอาแล้วจะ
ไปเวียนนี้แล้วเนาะ
เราฟังเรียกแล้ว
พอไก่เติบนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่า
เนาะ
แม่น มาแต่ว่าไก่เติบพอสมควรหลายรถเติบ
เอาคนทุบเอานี่ง่ายกว่าบ่ ไอ้รอ
ฟันกันเลยนะ
ล่อ
ไปกันบ่
ล่อนี่จะเป็นล่อของมัน อันนั้น นี่บ่ที่ให้
ของเอ้ยชุนี่ชื่อให้บอชิมาให้ เถิด
มันถูกบ่ มันต้องใส่แหวนในเธอเลย
งานเรียกไอ้รอเลยนี่
แหวน
อยากรู้นะ
ไอ้รอให้แล้วเนี่ย
อยากรู้
แบบ
กิ้งไปกิ้งมาถามมาที่เบิดอะไรนี่
ฝ่าย
ที่แล้วเนาะ
นาเวียดให้เราบลายบ่
แม่นถามไปมาที่เบิดแล้ววะ
โอเค
แก้วออกเราให้แล้วนี่ บ่ให้ที่ไอ้รอ
บอ
บ่ให้บ่บ่ให้ถามเบิดได้ค่ะ
เอามาเลย
ดาวสามสี่ม่วง
ขอ
เริ่มตัวในเทิดแล้วพ่อแม่
ต้นแล้วเริ่มต้นแล้ว
อืม
หลายเติบเลย
มันก็ยังเป็นอะไรก็
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิประมาณลา
ผ่านหรอกเอา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจของเราพี่น้องเนาะ
ครอบเลยเนาะ
เออติ๊กเจ้าหน่อยเอาใส่น้ำก่อนเนี่ย เอาน้ำก่อนมาใส่นะติ๊กเจ้าค่ะ
ไม่ใช่น้ำก่อน
ก็กูซื้อมาแล้ววะ เจ้าเพื่อนหนูลงมาใส่เหือ
เอาไป
100เนาะ
สีกันเลย สีจับหมู
ไปไม่เบาลิไปซื้อน้ำเย็นนะ
มันจะ
เบาลิ
ร้อย
ใช่ป่ะเจ้าซื้อน้ำเย็นมากินนะ
จำว่าจำไหนจะเป็นสีไหมดำ
คือไม่ถูก
ได้ทีอย่างได้
ไม่ถูกมัน
ก็ซื้อ
มันง่าย
ง่ายกันดีกว่า
ขับง่ายเหรอถูก
เอาละ
คอย ผมเป็นเสียน ก็โอ้ ก็โดนนะ กินเอาเลย
เอานี่ ซื้อน้ำแข็งนะ ซื้อน้ำแข็ง ซื้อยาสูบให้เธอเนี่ยได้ซองนึงเด้อ เนาะ ส่วนแล้ว ได้แล้วว่าน้ำแข็งเดี๋ยวมันจะไปส่ง แต่นี่ว่าเสีย พากันมาเอาท่อลงนะบ้านนี้เนาะลุง
อ๋อ
รวมหลายคนดิ
แม่นแม่น พอลงเอาตรงจุด นี่ไม่คือ วางไว้ แต่ว่าเครื่องนี่ก็มีแต่ไม้ที่แปดร้อยต้อยเลยบ่
เอาเลย
เอารายการเดียว มันบริกว่า เอาข้าวเมาเดี๋ยวจะว่า
คือแปลไป ว่ามันแข็งพูดแล้วนะหันกันเนาะคนเลย
มัน สั่งกะสีเบาๆนึงมันจะเป็นหยังบ่ลุง
ใส่แป้นเนาะ
ไม่ใส่แป้นใส่หยัง มันบ่ได้นักรับน้ำหนักหยังคือพอมือเด้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่โอเคเฮาอ่ะ
มันจะทำยังไงเขาอยู่บ้าน
มันหัวเขาได้ เนาะ น้ำเย็นไม่ได้ได้ว่าที่เดียว ไป
เอ๊ะไหวยังไงไม่ได้
มันมี
เอา ไป
นี่ ลงไปเงาแล้วล่ะ นี่ก็ดังไฟนี่โอ้ยเราดังไฟขับ ดังไฟยามหนาวหน่อยหนึ่ง โอ้ยเจ้าคือจะเคยสร้างไม้เนาะ
ไผ
นับบ่ได้
เจ้าน่ะ
นับบ่ได้ยังวะ
ไม้บ้านโคกเจ้า
นับบ่ได้เป็นดงเบิดเป็นดงเลย
เขาลงที่สองแล้ว
เบิดเป็นป่าเลย
มันเป็นปลาหนึ่งเนาะ
ไม่เอาเลยเหรอ
ไม่อะไรไกลๆของลูก ไม่พอดีแล้วเงาหลายก็บ่ได้แล้วพอดี เอาย่อถอลงอ่ะ มันสบาย เงาหลายมันเกะกะ
บ่รอให้ข่อยแล้วบัดนี้บ่เฮ็ดละ บ่เฮ็ดน้ำหลังแล้วก่อนเลย
ปูกับทบไป
เรียบร้อยสำเร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยพี่น้องตัวนี้ เรียบร้อยโอเคพี่น้อง ถากซอยป้าออด หรือว่าถากซอยบอลอนี่แล้วแล้ว เสาหนึ่งให้อีกเสานี่ไว้ให้ทางบอลอเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นจะว่า บางพญาติอีก พาโตเครือย่อยไปพี่น้อง
หยัดตกลอกเนาะ
ญาติบอกลอกบ่าวรอนุ่มรอ เกี้ยกระเติดพี่น้องเอ้ยคลิปนี้หลายนาทีพอสมควร ฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามคือเก่าคือเดิมพี่น้อง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยว่าเมื่อหลายพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ลาไปก่อนสบายดี